โอ้ย อันนี้อะไรครับเนี่ย
ของดำจ้ะ
อะไรของดำ
จานดูสิมันดำจริงเปล่า
โอ้ย ไปซื้ออะไรมาเนี่ย
ดูก่อน
มันคืออะไรดำๆเนี่ย คุณเปิ้ลชอบของดำเหรอ
ชอบเป็นบางอย่างอาจารย์
โอ้ชอบบางอย่างเหรอ ไปซื้อที่ไหนมาครับเนี่ย
ไม่ใกล้ไม่ไกลใกล้ๆเราเนี่ยค่ะติดกันเนี่ยค่ะ
ครับ อือหือ มันเป็นเฉาก๊วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วเฉาก๊วยชากังลาว
โอ้โห มีทั้งเฉาก๊วย มีทั้งชา มีทั้งกลางลาว
ค่ะ
อะไรวะ โอ้ แล้วกินเนี่ยจะยังไงจะสู้ซ่าไหมจะมีพลังเพิ่มขึ้นไหมเนี่ย
หวานค่ะสายหวานกินแล้วจะหวานไง
สายหวาน คือหวานจนแบบ หวานแบบ
หวานขึ้นตา
หวานขึ้นตาหรือว่าหวานหวานหวานเจี๊ยบ หรือว่าหวานจนแสบคอ
เอาหวานพอดีค่ะอาจารย์หวานพอดีพอดี
มีเขามีกะลงกะลาให้ใช้ไหม
ช้อนค่ะอาจารย์ช้อนอยู่
อ๋อช้อนเหรอครับอ๋อช้อนเขาแถมช้อนมาให้ด้วยใช่ไหม
ค่ะช้อน ค่ะค่ะกินแบบมีรสชาติต้องใช้ช้อนค่ะอาจารย์
ครับผมไม่ต้องลงต้องล้างไม่ต้องเช็ดเลยใช่ไหมช้อนเนี่ย
ไม่ต้องล้างแล้วค่ะ
อ๋อครับ
เพราะกินเฉาก๊วยเขาได้ก็ต้องใช้ช้อนเขาได้แล้วค่ะมาจากร้านเดียวกัน
ครับผม ครับ เขาต้องให้คนไหมน้ำตาลอยู่ข้างล่างหรือข้างบนเนี่ย
ไม่ต้องหรอกค่ะอาจารย์เป็นน้ำเชื่อม
เอาเป็นน้ำเชื่อมใช่ไหม
ละลายแล้วมันละลาย
อ๋อ ก็คือแก้ร้อนในใช่ไหม
อาจารย์ ใช่
คือคนอกหักคนอกหักนี่
ทำร้อน ถูกต้อง
คนอกหักนี่เป็นไงมั่ง
ค่ะร้อนในช้ำใน
จะกินกี่โมง
อาจจะช้ำหนักกว่าเก่า
อาจารย์
จะ
อีก
เพิ่มความ
กินกี่โมง
เพิ่มความหวาน
จ้า